ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Garren Gamer นะครับในวันนี้นะฮะเรานะครับก็จะมาสอนรับป้ายกันนะครับเป็นป้ายประกาศคิวป้ายเกียรติยศนะครับแล้วก็ป้ายฉลองครบรอบ8ปี ROV นะครับอันนี้หลายคนก็ส่งข้อความนะครับแล้วก็คอมเมนต์ว่าอยากให้ช่วยทำคลิปนะครับว่าป้ายพวกนี้วิธีรับเราต้องทำยังไงบ้างนะครับแล้วก็สามารถรับได้จากไหนนะครับเดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันครับเดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันที่การรับป้ายประกาศคิวของสกินวีรากันก่อนนะครับป้ายประกาศคิวนะครับเราสามารถรับได้ที่ศูนย์รวมกิจกรรมนะครับแล้วก็มาที่คำว่าเล่นรับป้ายประกาศนี่ครับ นี่เลยฮะ กิจกรรมนี้เรานะครับต้อง เล่นโหมด 55 หรือจัดอันดับให้ครบ3เกมเราจะได้รับป้ายฟรีนะครับป้ายนี้นะนี่นะครับกดรับเลยฮะ อันนี้คือป้ายแรกนะครับป้ายประกาศคิวของวีราสกินใหม่วีรานะครับครบรอบ8ปี นี่ครับ นะอันนี้คืออย่างแรกนะ นี่ครับอันนี้ง่ายมากอันนี้ง่าย ส่วนป้ายที่2ป้ายนี้ เราสามารถรับได้ในส่วนนี้ครับ ให้คลิกไปที่คำว่าไอเทมฟรีครับนี่เลย คลิกไปนะอันนี้ผมเอา ID ไก่เมื่อนานมาแล้วนะครับ เอามาทำภารกิจนะครับเพราะว่า ID เนี่ยรับไปแล้วอ่ะ อันนี้ก็เป็นการกดค้างนะครับกดค้างมาเลย มันก็จะรันให้เราอัตโนมัตินะครับ นี่นะฮะ กดไปเลยครับกดค้างไป อันนี้คือป้ายที่2นะครับเป็นป้ายฉลองครบรอบ8ปี ROV แล้วก็จะมาสอนว่า วิธีใส่ป้ายต้องทำยังไงบ้าง กดค้างครับ ลงหลุมฮะ แล้วก็กดค้างอีก1รอบ นี่นะครับแชร์เพื่อรับของรางวัลครับ แบบนี้นะครับอันนี้ก็คือป้ายที่2นะ ป้ายที่2ครับ โอเคประมาณนี้ส่วนป้ายที่3ป้ายที่3อ่ะอันนี้เป็นป้ายที่วิธีรับก็ถือว่ายากเอาเรื่องนะครับหลายคนก็ คอมเมนต์ส่งข้อความเข้ามาถามเยอะมากนะฮะ ผมก็เลยไปทำภารกิจนะครับในการเก็บนาฬิกาทรายป้ายที่3เนี้ยได้มาจากกิจกรรมสกินวีร่านะกิจกรรมนี้แหละ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มปลดล็อกทีละด่านก่อนนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้ไอเทมนะครับในการผสม ถึงจะได้รับป้ายมา ปลดล็อกก่อน ครับเริ่มการผจญภัยตั้งแต่ด่านหนึ่ง เพิ่งเสร็จนะครับเมื่อวานได้ประมาณ50กดเลยครับ รัวๆแล้วก็ข้ามก็ได้นะข้ามเลย ตุ๊กตา
This doll, right?
กดข้ามครับ เสร็จสมบูรณ์ฮะ แล้วก็มารับของรางวัลก่อนครับตรง เลข2นะครับเลข2ทาง ด้านซ้ายมือนะครับ เนี่ยรับไปก่อนฮะ แล้วก็มาด่านที่2ต่อครับ ปลดล็อกครับ โอเคกดข้ามเลยครับ แล้วก็กดที่ ลูกแก้วเปล่งแสงออกมานะครับกดเลย นี่ฮะยืนยัน กดข้ามครับ ได้มาแล้ว1ชิ้นนะครับไอเทมเนี่ยฮะไอเทม โอเค กดเพื่อตรวจดูยืนยัน ครับ
It seems your memory is gradually recovering.
แล้วก็กดข้ามครับ กรรไกรครับโอเคกรรไกรมาแล้ว กดข้ามต่อครับเสร็จสมบูรณ์ แป๊บหนึ่งครับด่าน2ปึ๊บ
It seems your memory is
ปึ๊บ แล้วก็อย่าลืมเลื่อนมานะครับด่าน2อ่ะ นี่ครับอีก1จุดนะฮะ อีก1ลูกยืนยัน โอเคได้ผ้าพันคอละ ต้องเก็บให้ครบนะครับไอเทมเดี๋ยวผมจะบอกสูตรนะครับว่า ต้องผสมยังไงบ้างนะครับผสมไอเทม แล้วก็กดรับเหรียญครับ ต่อไปก็ด่านที่3นะฮะปลดล็อกเลยครับ กดข้ามฮะ แล้วก็มาที่ลูกแก้วที่เปล่งแสงนะครับ ต้องทำภารกิจให้ครบนะ นี่ครับปึ๊บข้าม แล้วก็เชื่อมโยงครับ โอเค แล้วก็ข้ามครับ มาโอเคเราได้มาในส่วนของ ตุ๊กตาแล้วนะครับกดข้ามเลย เสร็จสมบูรณ์ แล้วก็กดรับครับต่อไปก็ด่าน4สตูดิโอลึกลับครับปลดล็อกเลยฮะ ปลดล็อก กดข้ามครับแล้วก็กดไปที่ลูกแก้วเป็นแสงออกมา แล้วก็กดข้าม แล้วก็ ปึ๊บอยู่ตรงกลางนะฮะ ให้เข็มชี้ประมาณตรงกลางนะครับเข็มนาฬิกา แล้วก็กดข้ามไปครับ แล้วก็ข้ามต่อ แป๊บหนึ่งดูด่าน4แป๊บหนึ่งนะฮะ เผื่อจะมีอะไรค้างครับนี่ไงลูกแก้วเจอแล้ว กดข้าม อีกหนึ่งครั้งครับปึ๊บ ผ่าน ปึ๊บปึ๊บ โอเค แล้วก็กดรับของด่าน4ครับ แล้วก็มาด่านที่5ฮะ ปลดล็อก ตามเสียงดนตรี แล้วก็กดข้ามครับแล้วก็กดไปที่ลูกแก้วเปล่งแสงทาง ด้านบนนะขวามือ แล้วก็กดตามหมายเลขนะครับ1 2 3 4 5แล้วก็กดโทรออกครับปุ่มสีเขียว ให้โทรออกไปนะฮะ โอเคแล้วก็ต่อมาก็ไอรีนะครับ5 6 7 8 9กดโทรออกครับ แล้วก็กดข้ามครับแล้วก็ต่อมาก็วีร่าครับวีร่า9 8 7 6 4กดโทรออก โอเค
So, which memory is real? Have
ยอนพูดความจริงผมใส่ยอนนะ ยอนครับ เรียบร้อยครับเราได้หัวใจมาละโอเค แล้วก็รับของด่าน5ครับลูกแก้ว แล้วก็มาด่านที่6ครับปลดล็อกฮะ ด่าน5เป็นหัวใจนะหัวใจก็สำคัญนะครับในการผสมของ แล้วก็กดเริ่มผจญภัยครับ กดข้ามครับแล้วก็กดไปที่ลูกแก้ว แล้วก็กดข้าม อีกหนึ่งครั้งครับ ลูกแก้วฮะได้กุญแจมาครับกุญแจมาละ แล้วก็ขนนก นี่ครับขนนกมาละ ของยอน กดข้ามเลยครับเสร็จสมบูรณ์ครับ แล้วก็รับของด่าน6เป็นรูปโปรไฟล์ครบรอบ8ปีนะครับ แล้วก็ด่านที่7ครับปลดล็อกครับ เนี่ย โอเค กดข้าม อันนี้เป็นด่านผสมของนะ ผสมของนะครับด่านเนี้ย ถ้าเราผสมเสร็จอะเราจะได้รับป้ายเกียรติยศนะครับ แป๊บหนึ่งผมต้องการป้าย ต้องการเป็นป้ายในส่วนของดาบขนนกนะฮะ ดาบขนนกใช้ขนนก ใช้หัวใจแล้วก็ แมลงตัวนี้กรรไกรยังไม่มี แป๊บหนึ่งไปด่าน8แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เขาบอกว่าให้ผ่านด่านก่อนอันนี้ก่อนนะครับผมว่าป้ายดาบขนนกน่าจะสวยสุดละ สำหรับผมนะครับ ให้ใช้สูตรนี้นะครับผมจะโชว์รูปให้ดูนะครับตามนี้นะฮะถ้าดาบขนนกอ่ะจะใช้ขนนก ขนนกนะครับแล้วก็ อันที่2เป็นหัวใจนะครับอันที่3ก็จะเป็นในส่วนของตุ๊กตาตัวนี้ครับแล้วก็กดรวมครับแบบนี้ นี่เลยฮะ แล้วก็กดข้ามครับ ดาบขนนกเรียบร้อย รับสกินวีร่าฟรีครับอย่าลืมมารับกันนะฮะ กดทาง ด้านล่างซ้ายมือนะครับจะมีรูปวีร่าอยู่ ยืนยันครับแล้วก็เริ่มผจญภัยด่าน8ข้ามครับแล้วก็ดาบขนนก บรรยายไปครับให้เขาบรรยายไป
Then in well.
เรียบร้อยครับได้มาละอันนี้คือป้ายนะนี่ครับป้าย เกียรติยศนะครับนี่ครับป้ายนี้สวยสุดแล้ว ป้ายอ่ะสามารถเลือกได้แค่อันเดียวนะครับน่าจะอันเดียวนะฮะอย่าเลือกผิดนะครับเพราะว่าบางคนก็ไปเลือกป้ายอื่นแทนอ่ะ อย่างเช่นตัวอย่างนี้นะครับนี่ฮะถ้าเราผสมขนนกหัวใจแล้วก็ผ้าพันคอจะได้รับป้าย ในส่วนของเกียรติยศนะครับเป็นป้ายนี้นะเป็นป้ายนี้ครับ ถ้าเป็นในส่วนของขนนกหัวใจแล้วก็ผ้าพันคอจะได้รับป้ายนี้แทนแล้วก็ ถ้าเป็นหัวใจตุ๊กตาแล้วก็ขนนก จะเป็นได้รับป้ายนี้แทนนะครับ นี่ฮะ ดาบขนนกอ่ะสวยสุดแล้วสำหรับป้ายนี้นะป้ายได้รับจากกิจกรรมวีล่าคือสวยสุดนะครับ มาวิธีใส่ป้ายนะครับก็ไปตรงนี้ฮะแล้วก็ไปที่เพิ่มเติม แล้วก็ไปที่ป้ายเกียรติยศครับ นี่ฮะตรงนี้เลยครับ นี่ฮะอันนี้แหละสวยสุด เพราะว่าป้ายมันใหญ่สุดแล้วอ่ะ อย่าผสมผิดนะครับ สามารถเลือกได้แค่ครั้งเดียวอ่ะ แป๊บนึงเมื่อวานผมผสมต่อไม่ได้นะครับไม่รู้ว่าบั๊กหรือเปล่านะเดี๋ยวจะลองผสม อันอื่นบ้างนะครับว่าเราจะได้เพิ่มหรือเปล่านะแต่ว่าเมื่อวานผมก็พยายามนะครับมันได้แค่อันเดียวอ่ะ นี่ครับเอาผสมต่อ เอาเป็น ขนนก หัวใจแล้วก็ผ้าพันคอ รวมครับ ได้หรือเปล่า พู่กันแข็ง ปึ๊บ พู่กันแข็ง เห็นไหมครับได้แค่ อันเดียวเท่านั้น อย่าเลือกผิดนะครับดาบขนนกอ่ะสวยสุดละ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยครับ แป๊บหนึ่งสวมใส่แป๊บหนึ่งนะฮะ นี่ครับ ใช้งานนี่เลยกดใช้งานครับ ก็ง่ายๆครับวิธีรับป้าย ยังไงก็แชร์คลิปนี้นะครับถ้าใครอยากได้นะครับแชร์ให้เพื่อนนะครับ ว่าเมื่อวานก็มีคนเข้ามาถามเยอะมากอะ แล้วก็ป้ายประกาศคิวนะฮะเฮ้ยแป๊บหนึ่งป้ายอะไรนะ ฉลองครบรอบ8ปี ฉลองครบรอบ8ปียังไม่ได้เปิดนี่ น่าจะยังไม่ได้เปิดนะฮะ หรือว่ารับ หรือว่าบั๊กอีกละ นี่ไงอันนี้คือป้ายฉลองครบรอบ8ปีนะครับ ก็รับในกล่องข้อความ อยู่ตรงนี้ นี่ครับครบรอบ8ปีเป็นแบบนี้นะ ประมาณนี้เลย แล้วก็ในส่วนของ skin วีล่าครับ skin วีล่านะ วีล่า ป้ายประกาศคิวก็จะเป็นแบบนี้ครับ ปรับแต่งครับ นี่ครับป้ายประกาศคิว นี่เลย ได้ฟรีนะฟรีจริง ก็ประมาณนี้เลยกันนะครับในการมาสอนรับป้ายต่างๆนะครับยังไงก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ